ฮัลโหลพี่ ฮัลโหล พี่ ไปไหนกันเนี่ย
พอดีฉันเช็คเอาท์กันออกมาแล้วอ่ะ ไม่อยากออกพร้อมคุณลุงคุณป้าเดี๋ยวมันจะน่าสงสัย รู้แล้วนะว่าอยากได้โบนัสตอบแทน มีอะไรก็มาคุยกันที่นี่
ตรงนู้นไปแล้ว ไปแล้วพี่
พี่ ไม่มีที่ดีกว่านี้คุยแล้วหรือไงเนี่ยฮะ
ก็มันมีคนตามมาคุยในนี้แหละ
มีอะไรก็ว่ามา
คืองี้พี่ เรื่องที่จะซื้อที่เกาะมุกล้อมอะ ผมว่ายกเลิกไปก่อนไหมแล้วก็ไม่ต้องให้เอกเขาทำอะไรแล้วพอก่อน
ทำไมอ่ะนี่ตอนนี้ทุกอย่างกำลังไปได้สวยนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งคุณหญิงแม่ก็อยากให้เรื่องเดินหน้าต่อเพราะว่าตอนนี้พวกถือหุ้นเนี่ย กำลังพอใจมาก
คืองี้พี่ ชาวบ้านอะตอนนี้แบ่งเป็นสองฝ่าย แล้วอีกอย่างฟากฟ้าเขาคงจะไม่ยอมแพ้ง่ายๆอะ ผมไม่อยากให้มันมีเรื่องรุนแรงเกิดขึ้น เฮ้ย อะไรพี่
นี่แกเป็นห่วงคุณฟากฟ้าใช่ไหม
ก็ใช่ ผมเป็นห่วงทั้งสองฝ่ายนั่นแหละไม่อยากให้มันมีเรื่องรุนแรงเกิดขึ้นน่ะ เดี๋ยวภาพลักษณ์ของโครงการมันก็เสียหายเอาพี่ มองอะไรพี่
อ่อนว่ะ
อ่อนอะไร
แกไงอ่อน
พี่เข้าไปดูข้างในหน่อย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอะไรเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย
ออกไปเลยที่นี่ไม่ต้อนรับพวกโรคจิต
โรคจิตอะไร
ก็คุณสองคนน่ะทำอนาจารกันในห้องน้ำ ไปเลยนะไม่ต้องมาอีก ไม่งั้นจะแจ้งตำรวจจับให้หมด
เฮ้ย มะพร้าวแป๊บนึงนะพี่ ผมติดต่อมะพร้าวไม่ได้อะ
พี่วินช่วยด้วยค่ะ คือว่าชลลี่ รันเผลอแป๊บเดียวก็เป็นแบบนี้ซะแล้ว พี่ทีมงานบอกว่าชลลี่ดื่มเยอะมากเลยค่ะ
ปล่อยนางไปเถอะค่ะน้องรัน เวลานางเห็นฝรั่งหล่อๆแบบเนี้ยก็จะองค์แม่ประทับไปเถอะค่ะ เดี๋ยวก็หลุด เห็นไหมล่ะคะ นี่แหละองค์แม่ไปแล้ว
ชลลี่ ชลลี่ แกเป็นไรอ่ะ ชลลี่ ชลลี่ ชลลี่
ฉันคงต้องไปส่งชลลี่ที่เกาะจะกลับพร้อมกันไหม
ผมต้องลอยพร้าวอ่ะผมจะติดต่อยังไงเนี่ย พี่กลับไปก่อนเลย แต่อย่าให้คนที่รีสอร์ทเห็นนะ
BUGABOO อินเตอร์